สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้เรามาฮอดตลาดเจริญศรีที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับ ทองเจริญสนอกโอ้ยเจริญศรีจังเลยเนาะ
ตลาดทองเจริญศรี
ทองเจริญศรี
อืมผมว่าจะ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
อุ้ยพุ่นรถเฮาจอดเต็มอยู่พุ่นนะ ไปเอาไปที่นี่ นี่คือกันละเฮาก็ได้ โอ้ยอย่าไล่หวัดอย่าไล่ปานนี้เนาะ
จอดไหนอ่ะ
ขอไปนี้แล้วเขา จวดจัดฟันบึมไป ตลาดผลไม้ตอนนี้โอ้ แม่นอีหลีเขามาตอนนั้น
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
มีมั้งสนามนี่แล้วมั้งลง
โอเค นี่ละสนามเดินนี่ละ คุณเขาไปข้างคุณพี่สน
เป็นเดิน
เอ้ยพุ่นแล้ว โกปันหันเขาเป็นโกปันหัน
โกปัน
ใน และขณะนี้เราก็มาถึงที่ตลาดทองเจริญศรีเป็นที่เรียบร้อย
เออ
เราจะเจออะไรบ้าง เรามาดูกันนะครับตรงนี้น่าจะเป็นถนนของเขา เราไม่สามารถที่จะจอดได้เพราะเขาจะด่าคอเราเอานะครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
ดูเจอไอ้เข้
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นี่แล้วผมก็จะจอดท้าย
ต่อท้ายคันนี้
โซนหน้า ต่อหน้าคันนี้แหละครับ
แล้วเราก็จะหลอยเอาต้นไม้ของเขาขึ้นรถเรา
แล้วเราก็ชิ่งไปเลย
นี่แหละครับ
แล้วเราเขาก็จะด่าคอเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
จอดทางไหนไหม
ตอนนี้ก็ได้
นี่จอดตรงนี้ไม่ต้อง
ตรงนั้นเหรอ
เออ
ได้
เพราะว่าดูแล้วถ้าเขาไล่นะ
ดูรถพ่อใหญ่ไรการชัยวิไลศิลป์ เอาไปจอดข้างใน แต่ว่ารถพ่อค้าแม่ค้าเบิดตัวนี้แม่แม่นเบิดตัวนี้
นี่แหละจอดได้
อ้าวหมูเจ้านี่เนาะ บ่เอิ้นตุข่อยเนาะ เจ้าก็ได้ เอิ้นบ่เอิ้นเอากันเด้อนี่ มาขายของน้ำกันอยู่ก็บ่เอิ้นเอากันโอ้ เรามาถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อย ไม่มีปลั๊กไฟให้เราใช้เสียบไฟเปิด ต้องเปิดแอร์เอ้ยให้ผมไปดูให้ไหมชิดไหม
ชิดแล้ว
ชิดแล้วเนาะปิดเอาเที่ยกระจกเข้าเนาะ
เรียบร้อย ใช่
ปึ๊บเรียบร้อยแล้วพี่น้องเรา มาหอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับตลาดทองเอียงก็พิมพ์ทอง
ตลาดทองเจริญศรีครับผม
ทองเจริญศรีพิมพ์ว่า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยายไรโอ้เราเปิดเครื่องนอนเลยต้นไหมยายไรไหม ตอนนะ ตอนนี้เขาอยู่ในนี่ครับบ่บ่ห่อนไปเลย พูดนะ สัมผัสเราจังหน่อยไหมเห็นว่ากระไดเนาะ พาเด็กมาวัดดี พาเด็กมาวัดดีพาเด็กมาวัดดี เรียบร้อยแล้วครับผมสายไฟขาดด้วยครับ <laughs> ท้ายแล้วบ่แดดแดด
แดดยังค่ายังก่อน
ไปเฮ้าบัด หายางเลาะยางหยังตัวที่เขารถ
ขอเสียงผ่านแบบแบกอยู่นะ
แบกิวบ่ ขณะนี้เราอยู่ที่ วุ่นรถบัสมาแล้วครับคุณรถบัสเข้ามาแล้ว ลังเรือเรือเข้ามาพระปูศาสตร์ว่าหนีเบิดพวันมันมีหมูอยู่ ขณะนี้เราอยู่ที่ตลาดทองเจริญศรี ฟิล์มฟิล์มเรือรถมั่งไหนเนี่ย เป็นวะเป็นยนวะ เออพี่น้องครับอย่าเอาตัวให้ฟิล์ม เอาเอากระจกลงในฟิล์มมันจังสิได้บอกกันถือ
ทีมนอนในรถ
บอกสิ จะให้พี่สนผูกเปไง
เดี๋ยวผมบอกไปไปขับแดน
เอาวะ
เออ
เอาไม่เป็นไร เดินไหนนิดหน่อยว่าจะให้พอดีผูกเปนะ
เดินได้ปะ
อ่าเดินไป เอาแล้วครับ รถเขาเดอะฟิล์ม เอาดีๆนะ ว่าสิไปขับรถนี่ตะกี้ว่าสิเอาไปขับรถซอยเล่นตะกี้บ่มีพี่สนมันไปไหนวะครับ ดูนะครับว่าใบขับขี่ซื้อเอาโอ้โห
ไปผ่านเลย
เบรกเป็นได้เบรก เบรกระบบเบรก
พอแล้ว
เอาถือว่า เกือบ
เกือบผ่าน
หัวเสียบ เป็นไดฟิล์มล่องแตะเบรกไหมล่องเคลื่อนเคลื่อนแล้วแตะเบรกไหมดู แล้วสิรู้
ค่อยๆเหยียบ
ค่อยๆค่อยๆปล่อย
ปล่อย แต่เบรก ยังยังเท้าหนักอยู่
อ่าพอละพอละสำละ ได้ละใส่เกียร์ว่างดึงเบรกมือ ใส่เกียร์ว่างหรอปะโอเคเอากระจกขึ้นมัน ประมาณนี้แหละ ไม่ถ้าคนที่ไม่เคย เหยียบเบรกรถคันนี้นะ จึกจักหมดแหละ พี่น้องเข้าไปเบิ่ง ลานทำการแสดงของเราวันนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าเขาจะตั้งเวทีอยู่ที่จุดไหน พี่น้องครับ ตลาดทองเจริญศรีนะครับต้นมะพร้าวใหญ่เป็นร่มเงาให้กับพวกเราได้อยู่กันนะครับ อู้ยต้นมะพร้าวพี่น้องครับ ที่ต้นแท้ โอ้โหมันจะตั้งตรงไหนเนาะ ตอนนี้เขายังลุ้นอยู่ครับผม พูนอีกสองคันหนึ่งจอดที่ผมพี่น้องครับ น่าซีเมนต์แถวๆนี่แหละครับพี่น้อง น่าจะน่าจะแม่นแถวๆนี่แหละเพราะว่า เนี่ยมีรถทีมงานเฮาหลักอะรถพ่อค้าแม่ค้าเขาจะมาจอดแล้ว เขาจะแม่นลั่นแหละครับ อ้าวสวัสดีครับ นี่เหรอรถมาท่านดับเครื่องอยู่ นี่แหละพอดีเลยครับได้การเลย ครับ ยังยังไปรถสีดำ รถสีดำมันละ สวัสดีครับพาดคือมาแต่เว้นถึงมือนี่ โอ้อยู่ในอุดรนี่บ่ครับ บ่ ได้การเลย แล้วนั่งอยู่ในรถแล้วเมื่อกี้ฮอนยางไปหาเราอยู่ บ่ครับ โอ้ ได้การเลยนั่นละ เรียบร้อยมากเมื่อกี้นี่ครับเอารถไปซ่อมระบบไฟมา อ่าสายไฟมันขาด <laughs> เอาไปเปลี่ยนสายไฟ ครับผม เนี่ยเฮาพี่น้องครับมาแล้วรถพ่อค้าแม่ค้าก็มาแล้วรถบัสเฮาก็มาแล้ว โอ้ยพุ่นนะพี่ดล พี่ธนดลคนขับรถโอ้ยสุด โอ้เรารอผดพี่น้องครับอย่าไปซูมแล้วครับ รอโพด คาดว่ากนาซีเมนต์ล้านนี่แหละครับพี่น้องครับ เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นมาแล้ว บอกออกไปเด้อพี่น้องครับแดดคักเมืองฟ้า แต่มีเมฆอยู่ครับผม มีเมฆอยู่ ล้านนี่แหละ ลานกว้างนะครับผมเป็นลานปูนนะครับ รับรองเลยว่าหมดแรง ไอฮ้อนที่ขึ้น แทบใหม่ เข้าก็สิไปพักผ่อนแล้วครับพี่น้องที่นี่ เพราะว่า เดี๋ยวบ่มีแห้งสู่กับงานหมดแรง เดี๋ยวไม่มีแรงสู้งาน พี่ไปใส่บัดนี้ฟิล์ม
ไม่ได้ไป
บ่
ถามเบิ่งของหนัก
ห้องน้ำอยู่ตรงไหนล่ะถามพี่เขาเจ้าต่อ
ไปไหน
ฟิล์มว่าจะไปห้องน้ำอยู่ตรงไหนสันติ
นู่นห้องน้ำ
ฝั่งไหนในตลาดเหรอ อ๋อ เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ลาพี่น้องเพียงสมีก่อนเดี๋ยวในพอกันคลิปหน้าครับไปน้องฟิล์มเฮา สวัสดีครับ